นิทานอีสปเรื่องงานแต่งงานของหมีสาว ณ ป่าแห่งหนึ่งกำลังจะมีการจัดงานแต่งงาน ระหว่างหมีสาวใจคอโหดร้าย กับคู่หมั้นของมัน ก่อนงานแต่งงาน เจ้าหมีสาวได้ตัดสินใจหาวิธีจัดการกับร่างที่น่ากลัวของมันให้ดูงดงาม วันต่อมามันจึงออกล่าสัตว์ที่มีขนสวยงามที่สุดนำมาตัดเย็บเป็นชุดแต่งงาน โดยมันเลือกเอาขนของไก่ฟ้ามาทำเป็นกระโปรงนำขนกระต่ายมาทำเป็นผ้าคลุมหน้า เพื่อปกปิดใบหน้าอันโหดเหี้ยม และนำหนังกวางมาทำเป็นรองเท้าปกปิดอุ้งเท้าที่ใหญ่เถอะทะของมัน เมื่อวันแต่งงานมาถึง หมีสาวถามสัตว์ทั้งหลายที่มาร่วมงานว่า พวกเจ้าคิดว่าข้าเป็นสัตว์ที่งามที่สุดในงานนี้หรือเปล่า ด้วยความกลัว สัตว์ต่างๆ จึงกล่าวชมหมีสาวไปอย่างรวดเร็วว่า แน่นอน ท่านน่ะช่างดูสง่างามเหลือเกิน เมื่อนกฉุกตาโตผู้เฉลียวฉลาดตัวหนึ่ง ได้สังเกตเห็นท่าทีของเหล่าสัตว์ต่างๆ แล้ว จึงกล่าวขึ้นว่า ถึงแม้ว่าเจ้าจะแปลงโฉมให้สวยขึ้นกว่านี้อีกร้อยเท่า แต่ในใจของเจ้าแล้ว เจ้าก็ยังคงเป็นหมีที่โหดร้าย น่าเกลียด น่ากลัวอยู่เช่นเดิมนั่นแหละ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความงามภายนอกไม่สามารถเปลี่ยนแปลงความเป็นจริงภายในได้